下午好礼拜四สวัสดีตอนบ่ายวันพฤหัสนะคะ นี่ไงสีแสกวันพฤหัสใช่ไหม <laughs> มาเข้าเรื่องค่ะวันนี้ เอ่อ อี พี ที่เท่าไหร่อ่ะ ลืม แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนแล้วนะ วันนี้ชื่อเรื่องว่า中国菜เมนูอาหารจีน อืม เอาวันนี้เมนูอาหารจีนมาฝากเมื่อดีกว่านะคะ จบเรื่องอาหารเย็นของเมื่อวานนี้นะ อ่ะ มาเข้าเรื่องอาหารเมนูอาหารจีน你吃过了吗เธอเคยกินหรือยัง อันแรกเลย โชโต้ฟู โชโต้ฟู โชโต้ฟูแปลว่าเต้าหู้เหม็น มันเหม็นจริงๆนะ แต่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอร่อยถึงมันจะเหม็นก็เหอะแต่มันอร่อยนะ แต่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะว่ามันเหม็นแบบสุดๆเลยอ่ะ ที่กินแล้วแทบอ้วกอ่ะ โช โชโต้ฟู อืม เต้าหู้เหม็น ต่อมา เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา ซาลาเปา ที่เป็นแบบซาลาเปาไส้แตกนะใช่ไหม อืม ต่อมา กงเป่าจี้ติ้ง กงเป่าจี้ติ้ง แปลว่า ไก่ผัดใส่ถั่วลิสง อืม อันนี้ก็อร่อยนะ เคยกินมาแล้ว อย่างนี้เลย ต่อมา จี้โหยฟ่าน จี้โหยฟ่าน ข้าวมันไก่ แล้วคำต่อมาคำศัพท์ที่ห้าเลยนะ ซวนล่าถูโต้ซือ ซวนล่าถูโต้ซือ แปลว่า ข้าเอ้ยมันฝรั่ง ใช่ไหมเนี่ย มันฝรั่งเส้นผัด อืม ส่วนล่าถูโต้ซือ มันฝรั่งเส้นผัด แต่ว่าจะแบบรสเผ็ดๆเลยนะ อืม ต่อมา หงเซาเฉียจือ หง เห็นไหม หงเซาเฉียจือ แปลว่า ผัดมะเขือ อันนี้ก็อร่อย ต่อมา มะเขือม่วงผัดเนื้อสับ ภาษาจีนเรียกว่า โย่ม่อเฉาเฉียจือ โย่ม่อเฉาเฉียจือ แปลว่า มะเขือเทศผัดเนื้อสับ อืม ต่อมา มะเขือเทศผัดไข่เคยกินไหมคะ อร่อยนะ พระมะเขือเทศผัดไข่ภาษาจีนเรียกว่า ฟันเฉียเฉาตั้น ฟันเฉียเฉาตั้น แปลว่ามะเขือเทศผัดไข่ แล้วก็ต่อมา ผัดสามเซียน ผัดสามเซียน อันนี้ภาษาจีนเรียกว่า ตี้ซันเซียน ตี้ซันเซียน แปลว่าผัดสามเซียน แล้วผัดสามเซียนมันมีอะไรบ้างในนั้น เขาก็บอกไว้ว่ามีมะเขือ มะเขือเรียกว่าเฉียจือ เฉียจือ มะเขือ และอย่างที่สองก็คือ ถูโต้ ถูโต้ ก็คือมันฝรั่ง และอย่างที่สามก็คือ ชิงเจียว ชิงเจียว แปลว่าพริกหยวก เอามารวมกันก็คือผัดสามเซียนนี่เองนะ โอเค ต่อมาคำศัพท์ต่อมา เมนูอาหารจีนต่อมาคือ หมูชุบแป้งทอด ผัดเปรี้ยวหวาน ภาษาจีนเรียกว่า กัวเปาโย่ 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 แปลว่า หมูชุบแป้งทอด ผัดเปรี้ยวหวาน อืม พูดแล้วอยากกินเนาะ ต่อมา เมนูต่อมาคือ ปลาต้มพริกสไตล์เสฉวน ปลาต้มพริกสไตล์เสฉวนภาษาจีนเรียกว่า สุยจู่หวี สุยจู่หวี แปลว่า ปลา ปลาต้ม สไตล์ ปลาต้มพริกสไตล์เสฉวน ปลาต้มพริกสไตล์เสฉวน สุยจู่หวี ต่อมา อันนี้นะ ฉุ สุยจู่หวีนะ สุยคือน้ำ จู่คือไปต้มอย่างเงี้ย ปลา หวีก็คือปลา แต่ว่าพอเขามาตั้งรวมกันในเมนูอาหารก็คือ ปลาต้มพริกสไตล์เสฉวนนะ อ่า คำสุดท้ายของสำหรับวันนี้คือคำว่า พระกระโดดกำแพง เคยกินไหมคะ ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรคะ พระกระโดดกำแพง เขาเรียกว่า ฝอเที่ยวเฉียง ฝอ ฝอเที่ยวเฉียง ฝอเที่ยวเฉียง แปลว่า พระกระโดดกำแพง เมนูอาหารจีนในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ กดเพิ่มรายการโปรดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าถ้าอยู่ในเรียวเฟซบุ๊กก็กดดาวให้หน่อยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ